พี่น้องเอ๋ย อย่าสุไลลืมถิ่มพงศ์พันธุ์พี่น้องเก่า อย่าสุละเผ่าเชื้อไปหลงย่องผู้เปิ้นดี คันเจ้าได้ขี่ช้างกั้งฮ่มคือพญา อย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกล้า พี่น้องเฮาคนอีสานครับ บ่ถิ่มกันครับ ไปไสกะเลือดอีสานอ้อยต้อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้แหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำแหน่เด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเบิ่งควายอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ มีแต่โตอ้วนๆ พีๆ พี่น้องครับ มีทั้งแม่ลูก ลูกตัวเมียนะครับ มีทั้งแม่ท้อง มีทั้งควายสาว สวยๆ พี่น้องเฮานะครับ หลายรายการ พี่น้องมักแบบใดนะครับ มาเลือกเอาในคลิปนี้ มาฮู้จักกับเจ้าของเพิ่น สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวครับ
น้องหน่อยจ้า
ที่อยู่ครับ
บ้านกระนวน ตำบลกระนวน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นค่ะ
โอ้ มีฝรั่งมาพร้อมบ่
มีฝรั่งตัวหนึ่งค่ะมื้อนี้
เอาเบอร์โทรเบอร์ติดต่อครับ
080
080
394
394
9335 ค่ะ
9335 ปาดโถ ฝรั่งคือแน่นอนเหรอวะ
<laughs>
โอ้
น่ะ
เอาให้เพิ่นทำธุระเรียบร้อยก่อน เอาย่างสวยๆ บาดนี้
เอาย่างเอาลูก
โอ้ เขาคืองามแท้เหรอ
เขางาม หัวงามค่ะ หัวหนุก
จักตัวจักรายการมื้อนี้
มื้อนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าตัวค่ะ
ห้าตัวนะครับ โอ้ ห้าตัว ห้ารายการ ห้ารายการ สี่รายการเนาะ
จ้ะ
ห้าตัว สี่รายการพี่น้องเฮา มา ตัวแรกแหกหมานเลย
แม่นี่เป็นแม่สาวค่ะ
แม่สาวเผือกสาว
เผือกสาวฟันแท้หนึ่งคู่
ฟันแท้หนึ่งคู่
อายุ 2 ปี 1 เดือนค่ะ
2 ปีกับ 1 เดือน
ลูกสาวโก้เมืองเพชรค่ะ
ลูกสาวโก้เมืองเพชร
แม่นค่ะ เอกสารครบ
โอ้
หน้างามๆ เลย
ป๊าด หน้าไหม
เขาเปิดดี
ป๊า หัวโหนกดีเนาะ
หัวโหนกปะค่ะคัน
หัวโหนกนะครับ เบิ่งหัวโหนกทางเขาสวยเลยเนาะ
จ้ะ
เบิ่งเลยพี่น้องเฮา พู้นน่ะ ทางเขาสวย หูงอซ้ำตัวละนั่น
หูหักคอหล่อ
หูหักคอหล่อเลย หูบิดพร้อมพี่น้องเฮา พู้นน่ะ
หน้าเอิกใหญ่
แข้งขาได้ สูงเท่าใดกันนี่
สูง 133 ค่ะ
133 ลูกสาว
โก้เมืองเพชร
โก้เมืองเพชรพี่น้องครับ เบิ่งเอาเลย ต้นตัวลำชิง แข้งขากระดูกกระเดี่ยว ขาหลังอีหละสวย
ๆ อย่าไปดู
ตึบ เบิ่งเอาพี่น้องเฮา หลายปานใด
ว่าไว้ 65 ค่ะ
60,000 กับ 5,000 เป็นราคาเปิดราคาฮ้องเนาะ
จ้ะ
ฟันแท้หนึ่งคู่เนาะ
ฟันแท้หนึ่งคู่
ขึ้นสุดไป
เอามาให้เพิ่นเบิ่งได้ลูก
2 ปีพี่น้องเฮา ไป 2 ปีนะครับ ฟันแท้หนึ่งคู่พี่น้องเฮา นี่นะครับ โอ้
กำลังสิสุดค่ะ
แต่ว่าตัวเหลียวเบิ่งตัวบ่เห็นจุดด่างเด้เนาะ
ขาวสะอาดเลยค่ะ
เออ มีอยู่จมูกแน่เนาะ
จ้ะ
มีอยู่จมูกแน่เด้อพี่น้องเด้อ
ธรรมดา น้ำตา น้ำอันนี้
เออ ปัดหญ้าออกแน่อยู่ดังมัน <laughs> เพิ่นสิว่ามาด่างแท้เพิ่นว่า
ขาวสะอาด
แต่ว่าน้ำตัวดีเนาะ
จ้ะ
ขาวสะอาดเลยนะครับ ต้นตัวดีๆ ได้การอยู่นะครับ เท่าไหร่ก่อน
65 ค่ะ 65,000
65,000 เป็นราคาเปิดราคาฮ้องพี่น้องครับ
ลูกสาวโก้เมืองเพชร
นั่น เป็นไดแน่นอนบ่ เบิ่งท้าย เบิ่งกระดูกกระเดี่ยว เบิ่งแข้งเบิ่งขา พู้น ท่ายืน เติมน้ำเลี้ยงอีกหน่อยเนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นเลี้ยงธรรมชาติตินี่
เลี้ยงธรรมชาติค่ะ
กินอาหารเป็นไป
บ่รู้คือกันค่ะ เพราะว่าอยู่นี่บ่ได้ให้กินแหม
อ๋อ อยู่นี่คือเฮาหาหญ้าอย่างเดียวเนาะ
แต่หญ้าอย่างเดียว
หญ้าเฟียง หญ้าเฟียงเลยเด้อ พี่น้องเด้อ อยู่นี่เด้อ
หญ้าเฟียง
บ่ได้ว่าให้หัวอาหารครับ เอา แบบนี้ผู้เอาไปเลี้ยงต่อก็เลี้ยงง่ายพี่น้องครับ นี่ ไปเบิ่งตำหนิมีบ่นี่
บ่ค่ะ
65,000 นี่ส่งไกลปานใด
ส่งได้เบิดค่ะ
ทั่วโลกเนาะ
ทั่วภาค
ทั่วโลก ทั่วโลก ส่งเลยทั่วโลกอะ
ส่งทั่วโลกเลยค่ะ
ฝรั่งเพิ่นบ่มาซื้อนำเฮาดอก <laughs> แต่ว่าส่งไปอเมริกาเลยเว้ย <laughs> นี่พี่น้องเฮา เอา 65,000 ส่งได้เบิดพี่น้องครับ ส่งได้เบิดเลยนะครับ โทรมาพูดคุยเอา ตำหนิบ่มี
จ้ะ
ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา
รับประกันหางดอกตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้รับประกันหางดอก
ของแท้แม่นบ่นี่
ของแท้
<laughs> ไปตัวใดบัดนี้
แม่สาวนี่ค่ะ
มา โอ้ มื้อนี้มีแต่ตัวงามๆ พี่น้องครับ ผู้ใดหางามๆ สายพัฒนาพี่น้องเฮา ลูกเต้าเล่าไผตัวนี้ มีบ่
ตัวนี้บ่ค่ะ สายพัฒนามาแล้วนี่นะคะ
อ๋อ แต่ว่าตัวดีเนาะ
จ้ะ ตัวดีพ่อเพิ่น ใหญ่อยู่ค่ะนี่
พุ่นพี่น้องเฮา
อันนี้ก็แม่สาวฟันแท้หนึ่งคู่คือกันค่ะนี่
แม่สาวฟันแท้หนึ่งคู่
สูง 136 บวกลบค่ะ
136 บวกลบพี่น้องครับ
ฟันแท้หนึ่งคู่
เอาเบิ่งเอา โอ้ หน้าตาทางเขาดีทุกตัว
จ้า มื้อนี้ เขางาม
โอ้ เขาเปิดดี เขางามพี่น้องเฮา
ฟันแท้
ฟันแท้หนึ่งคู่พี่น้องครับ เบิ่ง เบิ่งหน้า เบิ่งตา เบิ่งเขา มาเบิ่งอัตลักษณ์บัดนี้ ตาแต้มบักอย่างไง ตาแต้มนะครับ แก้มจ้ำ ข้อสองอ่อง ถุงน่องขาว กำไลหน้าหลังมีครบ เล็บดีตัวนี้เนาะ
จ้า
เล็บดีนะ เอิกใหญ่พี่น้องเฮา ลำยาว เข่าข้อดีพร้อมพี่น้องครับ ยืนดีนิ่งเชื่อง สูงเท่าใดก่อ
136 บวกลบค่ะ
136 สาวฟันแท้หนึ่งคู่ เท่าใดอยากได้
เปิดไว้ 42,000 ค่ะ
42,000 ห้วย คือถือก็ควายเผือกหลายแท้
<laughs>
นึกควายเผือกมันหายาก
ควายเผือกมันหายาก
ควายเผือกหายากเนาะ โอ้ แม่น งามเลยพี่น้องเฮา นี่นะครับ พาด เบิ่งเอาเลยพี่น้องเฮา เดี๋ยวขอเบิ่งหางเบิ่งท้าย
ท้ายดี
จักหน่อยนะครับ พูนพี่น้องเฮา เบิ่งเอาเลยนะครับ แมงกำลังจ่อพี่น้องครับ
แมงกำลังจ่อ
เอา ต้นโตดี พี่น้องเฮา 136
จ้า
สาวฟันแท้หนึ่งคู่
หนึ่งคู่
42,000
2,000 ค่ะ
2,000 บาท นี่ เป็นไดพี่น้องครับ ได้การบ่ ว้า หน้าตาดี ลำต้นลำตัวดี ยาวดีเนาะ
จ้า หนังหนา
พอเลี้ยงพี่น้องเฮากับราคาประมาณนี้นะครับ พูดคุยได้ ต่อได้
ต่อได้ค่ะ
ส่งให้ฟรีคือเก่า
แม่นค่ะ
ไปได้ทุกแห่งหน
จ้า
ไป ตำหนิบ่มี
บ่ค่ะ รับประกันตำหนิค่ะ
เบิ่งเล็บ เบิ่งขา เบิ่งแข้ง เบิ่งตน เบิ่งโต เบิ่งท้าย เบิ่งหน้า เบิ่งเขา เบิ่งคอ
ยกดีค่ะ
นะครับ
ยกดี
เอาเลี้ยงธรรมชาติคือกัน
ทางเขาดี
คืออยู่นี่เพิ่นให้กินหญ้ากับเฟียงเท่านั้นเนาะ
แม่นค่ะ
เฮาบ่ได้ให้แนวอื่นเนาะ
จ้า
นี่ ที่ถามนี่ว่าเป็นหยังนี่พี่น้องครับ เพื่อผู้เอาไปน่ะ เวลาเพิ่นเอาไปเลี้ยงนะครับ มันจังหูจักนะครับ จังหูจักว่าเพิ่นเลี้ยงแบบใดมาก่อน ถ้าเอาไปเคยกินหัวอาหารแล้ว เอาไปให้กินแต่หญ้า มันก็สิจ่อยสิสูบลงจักหน่อยพี่น้องเฮา โอ้ งามว่าท่านี่แหม งามงาม ได้การเลย
ยกดีค่ะ ยกดีทุกตัว
สวยสวยสวย มาเบิ่งตัวต่อไปเฮา
โคมแม่ลูกนี่ค่ะ
โคมแม่ลูก โอ้ ลูกไผตัวนี้
ช้างเศรษฐีค่ะ
ปาดโธ่ มันใส่หมวกความติเหรอ
โอ้ <laughs> อันนั้นเพชรลำโขงค่ะนะ
โอ้ ตัวนี้ลูกเพชรลำโขงติ
แม่นค่ะ ที่เพิ่นท้ายกันไปเห็นแม่นอันไอ้มาไล่สดนั่น ตัวแม่เด้อค่ะนั่นตัวแม่
โอ้ ลูกสาวนะครับ เพชรลำโขงตัวนี้ ขันรายการ เอาไปเบิ่งหมู่เพิ่นสิเปิดบาดนี้ มา ว่ามา คู่นี้
แม่ลูกค่ะ
แม่ลูก
แม่นค่ะ ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย
ลูกสาวอายุ 3 เดือน
ลูกสาว 3 เดือน
ลูกแรกเพิ่นค่ะนี่
เอาให้เบิ่งท้ายเพิ่นคักๆซะก่อน เบิ่งท้าย เบิ่งตน เบิ่งโต
ได้ไปบังอ้ายแม่ล่ะ
น้องสีหมอก
ลูกสาวเพชรลำโขงเดือนกว่าค่ะนี่
พาดเดือนกว่า
แม่นค่ะ
ปื๊ด ขาขึ้นเองเนี่ย <laughs> โอ้ แน่นอน มา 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 มาเบิ่งหมู่นี่เฮา เอา แม่ สูง
แม่สูง 136 บวกลบคือกันค่ะ
136 บวกลบนะครับ ได้ลูกมาแล้ว
ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งค่ะนะ ลูกแรกของเพิ่น
ลูกแรกเนาะ
จ้ะ
3 เดือนแม่นบ่
3 เดือน
ในท้อง
ในท้องยังบ่ทันได้ผสมเลยค่ะ
อ๋อ เป็นสัดไป มีน้ำเมือกน้ำหยังออกเทียบไป
บ่ทันได้เห็นอยู่ค่ะนี่
บ่ทันได้เห็นเนาะ
จ้ะ
นี่นะครับ โอ้ ลำต้นลำตัวดี สูง 136 ฟันแท้หนึ่งคู่
แม่ฟันแท้หนึ่งคู่คือกันค่ะนี่ จ้ะ
นะครับ
ฟันแท้หนึ่งคู่
แนบ นั่น เอา อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ ตัวนี้โคนเขาใหญ่
จ้ะ
หัวโหนกดีนะครับ โคนเขาอย่างใหญ่เลยพี่น้องเฮา อัตลักษณ์งามนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ คออ่อง ถุงน่องขาว กำไลหลัง กำไลหน้า มีอย่างล่างพี่น้องเฮา โอ้ แน่นอนขนาดเลย ต้นตัวลำคิง ได้การนะครับ
ลูกสาวไป
พุ่นน่ะ หลานเพิ่นกำลัง ควายใส่หมวกตัวนี้ไหม <laughs> มาเบิ่งลูกสาวเพิ่นบัดนี้พี่น้องเฮา ลูกไผนี่
ลูกช้างเศรษฐีค่ะ
ช้างเศรษฐีนะครับ ตัวนี้ลูกช้างเศรษฐี ช้างเศรษฐีนี่เป็นลูกของช้างอุดร ช้างอุดร พี่น้องเฮา
แม่นค่ะ
ตัวนี้มีศักดิ์เป็นหลานนะครับ ช้างอุดรเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ 3 เดือน
3 เดือนค่ะ
ขา เล็บกับขาใหญ่ท่อแม่แล้ว
<laughs>
อีหลีเลยพี่น้องเฮา เพิ่นเว้าเล่นได้เบิ่งเด้อ เอาเปรียบแม่กับลูกเบิ่งเอานั่นน่ะ นั่น ปา
ท้ายก็ดีค่ะ ท้ายเพิ่น หางดีดี ลูกสาว
อู้ แน่นอน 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 เท่าไหร่ก่อน
ว่าไว้ 57 ค่ะ
แม่ลูกนี่
แม่ลูก
แม่กับตัวเมีย ลูกกับตัวเมีย
แม่นค่ะ
57,000
57,000
โอ้ย เนาะ กระเทือนให้ก็ให้เพิ่นให้ฟรีๆ ซะ <laughs> ราคาเปิดดิเนาะ
แม่นค่ะ
คุยได้คือเก่า
คุยได้ค่ะ
เนาะพี่น้องเฮา เป็นราคาเปิด ราคาฮ้องนะครับ ต่อรองได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ส่งให้ฟรีทั่วโลกพี่น้องครับ นี่ แน่นอนบ่
<laughs> แม่ลูกแรก ลูกสองเอาไปทับเอาค่ะเนี่ย แม่เพิ่นสิเป็นสัดเอาละค่ะเนี่ย ลูกได้ 3 เดือนแล้ว
แต่ว่าควายน้อยเพิ่นเริ่มเฟีย เริ่มโคม เริ่มหยังเนาะ
จ้า
เออ เพิ่นบวมตัวละ
เป็น แม่นค่ะ มื้อนี้เป็นบ่กินหญ้า เป็น
บวมเป่งเลย
บวมๆ พี่น้องแล้วค่ะ เป็นจิ้มบวมๆ แล้ว แต่ว่าน้ำเพิ่นบ่ทันได้ออก
มาฮะ อย่าสาดกัน อย่าสาดกัน มา ตัวใดบัดนี้
นั่นล่ะค่ะ แม่ท้องบัดนี้
ตำหนิบ่มีเนาะ ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
แม่นค่ะ รับประกันตำหนิหางดอก
ได้การพี่น้องเฮา 57,000 เด้อพี่น้องเด้อ ราคาเปิดราคาฮ้อง มีเท่าใด น้องน้อยว่าคุยได้เลยนะครับ
<laughs>
พูดคุยได้เลยพี่น้องเฮา มา ตัวนี้บัดนี้ ปาดโธ่ หนังตัวนี้แม่งมันหลายแท้
หนังหนาเบิดทุกตัวค่ะ แม่นี่แม่ท้อง 4 เดือนเก้าเจริญค่ะ
แม่ท้อง 4 เดือนกับเก้าเจริญ
ความสูง 136 บวกลบคือกันค่ะ
136 บวกลบพี่น้องครับ อ๋อ อ่างดีเนาะ ท้องแรกตินี่
ท้องสองค่ะ
ท้องสองติ
แม่นค่ะ
โอ้ คือสดดีแท้เนาะ
สดดีค่ะ
ปาด สูงเท่าไหร่นี่
136 บวกลบค่ะ
136 บวกลบนะครับ ท้องที่สองกับพ่อเก้าเจริญพี่น้องครับ จักเดือนแล้วก็หือ
4 เดือนค่ะ
4 เดือนพี่น้องเฮา โอ้ ถ่ายดี เนื้อหนังดี เขาโคงเขาข้อถือว่าได้พี่น้องเฮา พอเลี้ยงนะครับ ราคา
55,000 ค่ะ
50,000 กับ 5,000 พี่น้องเฮา อุ้ย ถืกกว่าแม่ลูก 2,000
<laughs> มักแบบใดทรงใดก็
ปาดโธ่ เบิ่งเอิกนะครับ หน้าองหน้าอกดี ได้การ วงเขาอุ้มบาตรเนาะ
จ้ะ อ่างดี
พุ่น
ทั้งใหญ่ทั้งหนาทั้งยาว
หมุนไป ถ่ายมา
เอาถ่ายเพิ่นเบิ่งลูก
ปึ๊บ โอ้ ตัวนี้กว้างพี่น้องเฮา แผ่นหลังกว้างดี ได้การเลยนะครับ
อย่าดิ้นไหมล่ะ
ปะโท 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 แน่นอนขนาดพี่น้องเฮา ตำหนิบ่มีเนาะ
บ่ค่ะ
ตรวจไปท้องนี่
ตรวจแล้วค่ะ
ตรวจแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
รับประกันท้องค่ะ
งามงามทุกตัวเลยพี่น้องเฮา มีโปรโมชั่นบ่
โปรโมชั่นส่งฟรีได้ มันถืกคักแล้ว
แม่นบ่
แม่น
มันก็ถืกอีหลีเด้เนาะ
มันถืกคักแล้วค่ะ
เอาพี่น้องเฮานะครับ มักตัวใด สนจิตสนใจตัวใด ให้พี่ให้น้องโทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคานะครับ กับเจ้าของเพิ่น มักสาวเอาสาว มักท้องเอาท้อง มักแม่ลูกเอาแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อ
มัก นะครับ แม่เผือกเอาแม่เผือก
มัก
นี่ค่ะเอกสาร
เอ้า สว่าแม่สาวสองตัวนั่น ถ้าเสียเพิ่นต่อใส่กันลดได้หลายบ่นั่นน่ะ
ลดได้ค่ะ ลดได้ คุยได้
นั่น ค่ะ แม่เผือกกับแม่นั่นน่ะ
ลดได้ คุยได้ทุกตัวค่ะ
เนาะ ลดได้คุยได้ทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อใส่กันสองตัวมันยังได้นี่
โก้เมืองเพชรค่ะ
โก้เมืองเพชรตัวแรกเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับ นี่ ตัวที่สองบ่มี
บ่มีค่ะ
แม่ลูกบ่นี่
แม่ลูกนี่ ช้างเศรษฐี
ช้างเศรษฐีพี่น้องครับ นี่ แล้วก็ตัวสุดท้าย เก้าเจริญ นี่เด้อพี่น้องเด้อ เอกสารนะครับ มีครบเลยพี่น้องเฮา
เก้าเจริญ 4 เดือน
นี่ มักตัวใดนะครับ สนจิตสนใจตัวใด โทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่น
ขาวดีอีหลีค่ะ
พี่น้องเฮา นี่ อันนี้ถ่ายธรรมชาตินะครับ บ่ได้ปรับสีปรับแสงเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบัดนี้ผมขออนุญาตปรับเด้อบัดเด้อ จึก นี่ปรับนะครับบัดนี้ นี่ปรับแสง ว่าหันธรรมชาตินะครับ
คนขาวบ่
ฮะ
คนขาวบ่
ขาวแต่ทางหลังเสือตัวนั้น <laughs> คันคนขาวควายตัวนี้ก็หายตัวเลย ปิ้งเลยแล้วเนาะ <laughs> มันก็บ่เห็นควายตัวละเว้ย <laughs> เอานี่นะครับ อันนี้ปรับแสงนะครับ อันเมื่อกี้นี่คือถ่ายธรรมชาติเลยเนาะเฮา อันนี้คือปรับแสงนะครับ แต่สิเป็นการขยายหรือว่าได้ตกแต่งตัดแต่งบ่มีนะครับ ได้แค่แสงพี่น้องเฮานะครับ นี่ อันนี้ปรับแสงจักหน่อยพี่น้องครับ เอา พ่อให้หน้าเจ้าของเพิ่นขาวพี่น้องครับ
<laughs>
โอ้ งามอีหลีพี่น้องเฮา ได้การอยู่ พอเลี้ยงอยู่กับราคานี้เนาะ
แม่นค่ะ
นี่นะครับ ได้การ ได้การนะครับ เอาจังใดยังโทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่น สำหรับมื้อนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ